ปลาเทศลื้อมันเฮงซวยดังขึ้นอีกปลาเทศลื้อมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่5ปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชันประเทศมึงเงเคยตรวจสอบืยอยังอ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลื้อมีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้วจะแชร์รัฐบาลลื้อนายกประเทศลื้อมันเร็ว yeah, I know. I know. ขอให้นายกลื้อตายซ่า oh. นี่อ้วด่านายกลืออยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศลือเป็นประเทศกระเทยมึงไม่มกระเทยประเทศลือมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะรวยกันหมดเหรอลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วดหลอกว่าเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกของแปลกกว่าน,นะห้ามใช้อักษรจีนในะประเทศไทยมึงก็ไปบอกกระทรวงศึกษาให้กูสกิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกัน ลือมาว่าจีนว่าเจ้าการลับฟาดหน้าลือทุเรียน่ะ y ยู k n น w ประเทศอ้วมีมังกรไปสิงศักดิธ์มังกรบ้านมึงอยู่อกข้างบ้านกูนี่มังคุดบ้านลือไม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึ้นมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้